อันยองทุกคน Raeng Jai Raiwan EP นี้กลับมาในหัวข้อเด็กข้างบ้านประกาศขออยู่ด้วยกันไปอีก 400 ปีฮันแน่ทุกคนต้องสงสัยกันแน่ๆเลยว่าอะไรคือ 400 ปี ทำไมต้อง 400 ปี วันนี้เราจะมาบอกเล่าที่มาของ special video เพลงนี้ให้เพื่อนๆฟังกันดีกว่า อันดับแรกเราก็ไปฟังน้ำจิ้มกันก่อนเนาะ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปฟังเพลงเต็มๆกันได้เลย โดยการ search ลงไปใน Google หรือว่า YouTube นะคะว่า 400 Years BOYNEXTDOOR นั่นเองค่ะ
가장 따뜻한 나날들 지나갈 내 겨울 중 수백 번을 함께 해줘. I need you, I need you. 400년만 함께해 우리.
เพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อเหล่าแฟนคลับของ BOYNEXTDOOR หรือว่า One Door นั่นเอง โดยเรียกว่าเป็น fan song เพลงแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเพลงนี้นะคะหนุ่มๆ BOYNEXTDOOR ก็ได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อกันเองเลยนะ โดยใจความแต่ละท่อนเนี่ยก็เป็นข้อความต่างๆเนาะที่เหล่า member เนี่ยอยากจะเขียนถึงแฟนคลับ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นจดหมายที่ถึงแฟนๆทุกคนด้วยค่ะริอูแล้วก็อีฮันนะคะก็ได้ใส่ชื่อตัวเองลงไปในเนื้อหาของเพลงด้วยค่ะ โดยเมโลดี้ก็ได้แจฮยอน แทซาน แล้วก็อูนทักนะคะ มีส่วนร่วมในการ compose อีกด้วย ซึ่งทุกคนนะคะก็สามารถไปดูคลิปเบื้องหลังการทำเพลงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ bio เลยค่ะ โดยคำว่า 400 ปีนะคะ มีที่มาจากไหน ทำไมต้องเป็น 400 ปี เชื่อว่าทุกคนก็ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมต้องเป็น 400 ปี เพราะว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ 70 กว่าปีเท่านั้นเอง หากอายุถึง 400 ปีเนี่ย เห็นทีก็คงมีแต่ฉลามกินแลนหรือไม่ก็ถุงพลาสติกที่ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ เบื้องหลังการทำเพลงนี้นะคะ BOYNEXTDOOR นะคะ ต้องการคำที่เชื่อมโยงกับแฟนคลับของพวกเขาค่ะ ซึ่งเป็นคนลับระหว่าง BOYNEXTDOOR แล้วก็ One Door นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่ารัก เรารักกันไปตลอด 400 ปีอ่ะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงนี้ค่ะแทนที่จะใช้คำว่าตลอดไปที่รู้สึกห่างไกล พวกเรากลับขออยู่ด้วยกัน 400 ปี รักนะครับ จาก BOYNEXTDOOR ดังนั้นคำว่า 400 ปีเนี่ยก็เหมือนคำสัญญาของ BOYNEXTDOOR ที่จะอยู่ด้วยกันกับ One Door แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในทุกช่วงเวลาไปอีก 400 ปี โดยคำว่า 400 ปีนี้ก็คือแทนคำว่าตลอดไปนั่นเองค่ะ โดยส่วนตัวเรานะชอบเพลงนี้มากหลายท่อนเลย แต่ถ้าชอบที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นท่อนนี้เลยค่ะ
우주에서 가장 따뜻한 나날들 지나갈.
봄 중 수백 번을 함께 해줘. I love you.
ว่าเพลงนี้นะคะก็จะมอบกำลังใจและก็แรงใจให้กับคนที่ได้ฟังค่ะ รวมถึงวันดอนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ BOYNEXTDOOR ก็ได้มี Membership แล้วค่ะ สามารถเข้าไปซื้อได้นะคะที่แอป Weverse Shop เลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆ BOYNEXTDOOR ได้นะคะ